สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาหาคุณตาวิเชียรเช่นเคยนะครับผม
ครับผม
คุณตาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่กำลังให้ข้าวหมูเข้ามานี่
FC อาจจะแปลกใจว่าทำไมผมชอบมาถ่ายในคอกหมูนะครับผมบอกตรงๆเลยว่าคอกหมูของคุณตาเนี่ยไม่มีกลิ่นเลยนะครับ
ไม่เหม็น แล้วก็โตเร็ว
ครับ
แล้วนี่ตาเลี้ยงก็ไม่ได้ให้หัวอาหารนี่ตาบดเขาเปลือกนี่ลูกนี่
คุณตาเลี้ยงหมูอยู่ตรงนี้กี่เดือนแล้วครับ
ก็ประมาณ 5-6 เดือนแหละ
คุณตาได้อะไรในมือครับ
นี่แหละกินดีมีชัยตาก็เอาอันนี้สมน้ำมันกินเนี่ยตาก็สมเรื่อยๆให้หมูให้ม้ากินนี่
ครับผม
นั่นนั่นนั่นดูนี่ตาก็ให้นี่กล่องมันหมดแล้วนี่ <laughs> นี่ตาก็ยังให้อยู่เนี่ย FC ของตาก็เรียกโทรตลอดตัว ก็ยังโทรหาคนที่เลี้ยงวัว
กล่องเขาเป็นไงครับตา
กองก็จะเป็นอย่างนี้ครับนี่
นี่เผื่อ FC ไม่เคยเห็นนะครับผม
นี่กองมันนี่
ครับ ตาใช้ตัวนี้ประจำ
ก็ตาใช้นี่ตลอดหมดก็โทรสั่ง ไม่รู้แหละม้าก็เลี้ยงปลาตาก็โตเร็วนะ
ครับผม
ปลาก็เยอะเร็ว
ครับ
ตอนนี้ออกลูกเต็มสระเลยตาก็แน่โอ้วันก่อนน่ะเขาเลี้ยงเหม็นๆเขาไม่กล้าซื้อตายังให้ฟรีๆไปกินเลย
ให้เอาไปลองดู
ไอเอาไปลองดู
ครับผม
วันหลังเขาก็โทรสั่งด้วย
ครับ
ที่หนึ่งเยอะๆนะ
ครับ
เขาก็บอกเขาก็สั่งมันเลี้ยงในหมู่บ้าน เขาไม่กล้าซื้อ
ครับ
ไอ้พวกคนน่ะแปลกมันไม่กล้าแต่เราก็แจกเอาเราซื้อมาเราก็แบ่งเขาไปเอาทดลองไปใช้ดู
ครับผม
เขาก็ลองใช้กับพวกกันนะเมื่อวานก่อนคนอยู่แพร่ หรือน่านเขาก็ยังโทรไปสั่งนะเขายังโทรมาหาตาเลยและนี่คนอยู่เชียงใหม่ก็โทร
ครับ โอ้โห จากเชียงใหม่เลย
เอาเชียงใหม่ต้องดูถามบริษัทดิมีเนี่ยเบอร์เชียงใหม่ต้องส่งให้เขายัง
ครับ
โทรมาถามตาเขาก็ได้เบอร์จากตาเลยเนี่ยหมูตาก็โตเร็วเหมือนกันเนี่ย
นี่ครับผม
แต่ตาไม่ได้ให้หัวอาหาร
ตาเลี้ยงแค่รำอย่างเดียว
ก็เลี้ยงรำเนี่ยตาอยากทำแม่พันธุ์
ครับผม
ก็เนี่ยตาเห็นเลี้ยงจอกเลี้ยงอะไรเนี่ย
ผมจะให้ดูนะครับผม คุณตาไม่เคยเก็บขี้หมูออกไปเลยนะครับผม
ก็ไม่เก็บนี่ครับนี่ขี้หมู
นี่อยู่ตรงนี้ครับ
นี่ ไม่เหม็นนี่ยืนอยู่นี่ก็ไม่เหม็น
อันนี้คือขี้ไม่เหม็นจริงๆครับผม
บางคนว่ามันกินแต่รำมั่งมันถึงเหม็นมันไม่เกี่ยวหรอกมันยังไงมันก็ต้องมีกลิ่นแหละ
ครับผมมีกลิ่นแน่นอนครับหมูครับ นอกจากหมูให้กินแล้วตาให้กินอะไรบ้างครับ
ก็วัวปลาตาก็คลุกเป็นอาหารน่ะนะ
หมาด้วย
ลมไป2 เดือนอย่างรอบเมื่อวาน คนอ่างปืนน่ะ
ครับผม
เขามา
ครับ
วัวเขาล้มเขาจะยกให้ตาเฉยๆอ่ะตาบอกตาเหนื่อยตาไม่มีเวลาดูมันน่ะนะ
ครับผม
เขาให้เฉยๆไม่ได้ซื้อเขาหรอก
ให้เลย
ให้เลยแต่ตาเกียจ
ครับผมโอ้โห
เพราะมันไม่มีเวลาน่ะ
FC นี่แน่นอนจริงๆครับผม เอาวัวมาให้คุณตาเลยนะครับผม
ก็ให้ไปเอา วัวอยู่บ้านเขาแหละ
มี FC อยากถามว่าฤดูฝนเนี่ยทำให้วัวผอมมากๆเลยเนื่องจากยุงจริงไหมตา
หนึ่งมันกินไม่ค่อยอิ่มอ่ะ
กินไม่ค่อยอิ่ม
ยุงมันก็ไม่เท่าไรหรอก
ครับ
เรานึกถึงแต่อย่างนี้สิ และยังกับวัวกระทิงวัวเขาใหญ่ฟางเอ่ยอ่ะ
ครับ
มันอยู่ในเขาอ่ะ
ครับผม
โอ้ยุงเยอะกันนี่อีกทำไมมันอ้วนล่ะ
น่า
มันธรรมชาติแต่ไอ้ที่มันกินไม่ค่อยอิ่มคือมันเราตัดหายมันกินน่ะ
ครับผม
มันเดินเลือกกินเองไม่ได้
อืม
ไม่เหมือนหน้าแล้ง แต่ถ้าคนก็ให้อาหารก็อ้วนนะ
ครับผม
แต่มันใช้จ่ายอ่ะมันแพงเยอะถ้าเรามีทุนน่ะ ไอ้ต่างตรงที่เราใช้ทุนน่ะแต่ถ้าอยู่ข้างนอกมันประหยัดไม่ต้องอย่างแต่ก่อน
ครับผม
ตากินอยู่ในคอกเดือนละ60,000เนาะแต่ถ้าปล่อยทุ่งเราไม่ต้องให้อะไรเลย
ครับผม แล้วทำไมวัวเดินกินข้างนอกถึงอ้วนกว่าวัวที่ตัดหญ้าให้ครับ
มันไม่ใช่นะ วัวข้างนอกอะหญ้าไม่ถึงมันก็ไม่อ้วนอย่างปีที่แล้ววัวตายอยู่แต่ในคอกอ้วนฝ่า
นี่ ครับผม
แต่ถ้าปล่อยไปอ่ะมันปรับสภาพยากอ่ะ
อันนี้อยู่ที่พื้นที่ล้วนๆเลย
ก็เนี่ยถ้าอยู่ในคอกอ่ะแต่ว่าเอาถามแล้วปล่อยทำไม มันก็ประหยัดไอ้60,000น่ะนะ
ครับ
เราก็ต้องปล่อยแต่นี่วัวราคาอย่างนี้เราขังแต่ในคอกเราก็เจ๊งเลยแหละวัวเราก็กินไหนกินดีมีชัยตลอดก็ตั้งเราได้อันนี้มาเราก็ประหยัดฉีดยาไปตั้งเดือนหนึ่ง 3-4 พันอ่ะ
ครับผม
ก็แต่ก่อนเห็นไหมยาตาซื้อเป็นหลัง
ผมเห็นครับ ผมจำได้เลย ยาตาเป็นลังๆครับ
ก็ตอนนี้ ยาเสียหมดเลยเหลือ ยาเหลือตัวไม่ป่วย
ครับผม
ก็เป็นลำปีตอนนั้น ตาฉีดจนเหนื่อยอ่ะ
ครับ
แต่ช่วงนั้นเขามีช่องไอ้40-50อ่ะ
ครับผม
ตาไปเปิดดูในโทรทัศน์เห็นแถวชาเชิงเทราแถว ไอ้นั่นอ่ะ อยุธยาเขาให้กินเอ้ามันดีตาก็ลองทดลองซื้อมา
ครับ
ตอนแรกก็สามซองก่อน พอมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นตาไปซื้อทีละกล่อง
อันนั้นลองครั้งแรก
ลองครั้งแรกก็
ครับผม
พอกินแล้วเห็นบัวมันกินหญ้าดีคืนมามันไม่ซึมตาก็ใช้มาตลอดจนทุกวันเนี่ย
ผมถามตาตรงๆเลยตอนที่วัวเป็นลำปีตอนนั้นอะ ตาใช้ไปนี่เห็นผลอะไรบ้างชัดเจนเลย
ก็มันหายตายอ่ะตอนนั้นตายไปถึงสอง
โอ้โห ตาก็เสียวัวเหมือนกัน
ก็ตายแล้วเพราะมันเป็นไม่คนเราอ่ะ มันต้องเป็นก่อนอ่ะถึงจะเจอปัญหาเนาะ
ครับผม
ถ้ามันไม่ได้เป็นเราก็นึกไม่ออกแต่
ตอนนั้นใจหายไหมตา เป็นโรคใหม่ด้วย
ตาคิดว่าไอ้
<laughs>
เป็น70-80 ตัวตอนนั้นจะไปฝังไหน
ครับผม
ฝังในมด
ครับผม
เขาก็ไม่ให้กิน
นอนไก่หน้าผากเลยไหมตา
โอ้คิดไม่หมดตัวแล้วคราวนี้พอได้นี่มาตาก็หมดห่วงแล้ว
ครับ
สอง มันก็กินตลอดอ่ะมันก็ดีอ่ะขนมันเงาแบบแล้วมันก็กินหญ้าดีอะไรดีมันก็ไม่ซึมอ่ะ
ครับผม ครับ
มันไม่เครียดวัวมันไม่เครียด
วัวไม่เครียด
มันนอนเอ้า FC ตาเขาก็แน่ไอเขาโทรมาหาตาเยอะตัว
ครับผม
คนไกลๆอ่ะแถวบึงกาฬเอ้ยโอ้โหคณะภาคใต้อ่ะเอ้า
ครับผม
ลองถามเจ้าของบริษัทดูดิคนภาคใต้สั่งไว้ไหม เขาจะได้เบอร์จากตาเลย
ครับ
เนี่ยเคสนี่อุบล เมื่อวานรู้สึกจะอุบลน่ะโทรสั่งมั่ง
ครับ
ศรีสะเกษ เขาก็โทรหาตาเรื่อยนะ บางทีเขาไม่มีซองเขาซื้อใช้แล้วมันหายซองหาย มันต่างตรงที่มันออกไปกินเองกับตัดเนี่ยตัดมันเหนื่อยไง
ครับ
มันออกกินเองไม่เหนื่อย
นี่
แต่นี่สำคัญนะไอ้ที่เรามันไม่มีอะสิถ้าเรามีแปลงหญ้านะมันดีอยู่ตามันไม่มีที่นะเรื่องของเรื่อง
ครับ ไม่มีที่ปล่อย
ก็ไม่มีที่นี่มันเต็มไปหมดแล้ว
ครับผม
ตาก็อยู่ในคอกเนี่ย
ครับ
ตาก็ไม่รู้จะไปไหนพอมันได้กินอันนี้มันกินฟางดีอะไรดีนะ
ครับ
บัวตากินฟางเห็นไหม
ครับ
ฟาง 6-7 พันก่อนจะหมดแล้ว
ครับ
บัวตาไม่ผอมด้วยใครมาก็ยังมองเอ้าบัวตั้งเยอะทำไมไม่ผอม
ครับผม ครับ
ขนเรียบ ก็ปลานั่นน่ะถ้าวัวขนยาวๆไม่เรียบเราก็เอาสเปรย์สมไม่กินดีมีชัยนี่แหละ
ครับผม
พ่นตัวมันด้วย
ครับ
มันก็จะได้ไม่เครียดแมงวันก็ไม่มีในคอกอ่ะ
ครับผม
ขี้วัวก็ไม่เหม็น นั่น ก็ในคอกมันสะอาดแล้วมันก็ดูไม่ต้องคิดอะไรอะไรจะมาเหม็นเท่าขี้หมู
ครับผม ผมคุยตรงๆเลยนะผมว่าข้องหมูของคุณตานี่ไม่เหม็นเลยนะครับผม ผมจะมานั่งถ่ายคลิปกับคุณตาตรงนี้ประจำนะครับผมถ้ามันเหม็นเนี่ยคือนั่งถ่ายไม่ได้แน่นอนนะครับผม
ไม่ทำไมก็เดือดร้อนชาวบ้าน
ใช่ไหมตา
มันก็ต้องเดือดร้อนคนอื่นเขาเลี้ยงไม่ได้
เพราะว่าหมูตั้งหลายสิบตัวนะตาเนาะ
นี่ ตอนนี้11ตัวแล้ว
มีม้าอีกต่างหากนะครับผม
ม้าอีก6นู่น
<laughs>
และ2ธรรมดาม้าขี้เหม็นเยี่ยวเหม็นจน
ครับผม
มันนี่ไม่เหม็นและหมูเนี่ยเมษาเนี่ย เริ่มมีเป็นรอย เนี่ยยาไอ้นี่ก็ท้องแล้ว
ครับผม
ไอ้นั่นธันวาตากระทับแล้ว
เห็นตาว่าเดี๋ยวตาจะทำให้ดูเลยหมูไร้กลิ่น
เอาก็เนี่ยนะมันไม่มีกลิ่นก็ดูที่มันไม่มีกลิ่นเลี้ยงก็ไม่ได้เลอะเทอะ
<laughs> นี่ ครับผม
เนี่ยไม่เห็นจะยากอะไรนี่หมูตาเลี้ยงคอกก็ไม่ต้องทำ
นี่
นั่น
คล้องคอไว้งี้แหละครับผม
ก็ดูคอกก่อนนั่นท้องใหญ่โยเยจะออกอย่างนั้น
ครับผม
นั่น
จะคลอดอีกแล้วนะครับผมนี่
แล้วเนี่ยทันไม่ถึงทันตุลาเนี่ยแหละปลายตุลาก็คลอดแล้ว
ครับ
แม่นี่ตอนนั้นคลอดตั้ง14ตัวเนี่ย
ครับผม
หมูเหม็นขี้เหม็นชาวบ้านเดือดร้อนโทรมาเลย เดี๋ยวตาจะแนะนำ
<laughs> ครับผม
กินดีมีชัยเดี๋ยวมีเบอร์ตลอดตาจำท่องจนแม่น
ท่องจนแม่น
อ้าวก็ใครโทรมาตาไม่ต้องไปกดโทรศัพท์เลย
ครับ
อยากได้เบอร์กินดีมีชัยอ่ะ
ครับผม เพราะว่าคุณตาก็สั่งประจำอยู่แล้ว
ก็เนี่ย ครับบางคนบอกโอ้ทำไมตาจำแม่นก็ตาใช้จนขึ้นใจแล้ว
ครับผม
ก็ในหมู่บ้านตายังเคยให้เขาไม่กล้าเขาไม่เชื่อ
ครับ
เขาว่าอาจจะแพงนิดหนึ่งทุกคนอ่ะไอ้ซองละ150เนาะ
ครับ
เพราะว่าอาจจะแพงแต่ว่าถ้าวัวควายเราป่วยอ่ะเราฉีดยาทีหนึ่ง 400-500
ครับผม โอเควันนี้ก็ขอบคุณคุณตาวิเชียรครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับผม